สวัสดีจ้าสำบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนค่ะสวัสดีตอน สิบหกนาฬิกานะคะที่บ้านสวนของเฮานั่นเองจ้าพี่น้องจ้า สิบหกนาฬิกา มื้อนี้กะ ฮอดยามหดต้นไม้ หดสุแลงกะบ่อยู่พี่น้องมันแดดโพดแดดโพดต้องหดสุแลงกันบ่หดสุแลงมันสิตายเนาะ น้ำสระกำลังไหล ต้นมะม่วง ตามขอบก็ต้องหดสุแลง หดทุกวันแล้วก็รดหลายพร้อมเพราะว่ากลางเว้นน่ะมันแดดขนาดสี่โมงแลงยังแดดนี่ฮักกะครึ้มเนี่ย ครึ้มไอ้ ลมพัด อันนี้ ก้อนเมฆกำลังบังนางสิมา หดน้ำต้นไม้แล้วก็สิ มาถางหญ้าออกก่อนแล้วก็สิใส่ปุ๋ยเพราะว่า ต้นไม้นางเกิดแล้วพี่น้องมาเบิ่ง ต้นไม้ที่แบบว่าไอ้ น้ำมันบ่ได้ทั่วก้นสระคักซ้ำ นี่ต้นไม้อันนี้ ที่นางเอาไอ้ หัวทอดไอ้หัวหาวมัน จากกระถางของอ้ายมาปลูกนะติดเสยใหญ่เสย นี่ จักหน่อยมันก็สิงามเลยพี่น้องว่าต้นนี้ ต้นนี้มันใหญ่ไว้ ค่ะ ออกสามต้นค่ะ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ แล้วก็แตก โตเร็วๆนะคะ จะได้สวย เดี๋ยวสิไปหารดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ ใส่ฝุ่นแล้วก็ไปหารดน้ำต้นไม้ สร้างแมงไม้มากินหมากโมข่อยกูดไปแหละ หดซุมื้อกะแห้งซุมื้อพี่น้อง โพดโพ ผักบุ้งกำลังแตกใหม่ บักพริกก็กำลังดก ผักบุ้งกำลังแตก ขนาดหดซุมื้อยังแห้งเลย มันแดดโพดแดดโพ สั่งแมงไม้มากิน ห้ามกูดนะคะ ในมันบ่ทันแก่อยู่ปีก่อนนะ เก็บไว้เลย ไปปลูกเลยในมันบ่ออก ให้มันแก่คักๆก่อน ในมันบ่ค่อยแก่ บ่ค่อยเต็มใน ลาลา อันนี้กระดกโพดกินดำกับบ่ทัน มะเขือเทศเงาเดียวโพดบ่ดก มันเกิดใหม่เป็นจิ้มจีมอยู่ที่เนาะ โพดว่างาม อีกจักหน่อยก็เต็ม เต็มบอนแต่เฮาอันนี้ได้บ้างแล้วก็ ขึ้นใหม่ได้เลยนะงามๆ ต้นมะฮุ่งก็เกิดใหม่ แต่ขึ้นใหม่ก็เยอะเยอะ ขึ้นใหม่นะโพดว่างามเป็น สีสปรุบสปลาบจ้ะ เป็นจิ้มจีมก็เพียง สี่โมงแรกก็ยังแดดอยู่โพดว่าแดด ปัดสองมือที่แรกผัดครึ้ม ครึ้มจะไม่ได้เปิดโซลาร์เซลล์ ยันใดมันจะมันแพ้ใด แต่มื้อนี้แดดเปิดมือแดดแห้งก็ได้เปิดจ้า ซ้ำสิเปิดแบบนี้ น้ำก่อน จะหดน้ำต้นมะม่วงก่อนนะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือต้นมะม่วงแล้วค่ะ น้ำคือขอย ซื้ออินทผลัม บ่หดเช้าเย็นก็บ่อยู่ราคาบ่หดทุกมื้อกะ มันแดด แดดเดือนสี่เดือนห้าแล้วพี่น้อง ว้าย มดอื่นกับบ่นั่งมานั่งควายมดแดง หมากดกๆนะพี่น้องพริกนะกำลังเป็นหมาก เก็บกินหลายเถื่อแล้ว เมื่อก่อนเราเก็บกินกับข้าวปุ้นก็แซ่บ ไปคุย คุยกับปีข้าวปุ้น ดอก หมากกำลังเป็นดอกกำลังงาม ปีหน้าซ้ำสิกินมักฮุงจ้ะนี่ เกิดอยู่ทุกซอกทุกมุมเกิดเองนี่ก็สองต้น เกิดแน่ว่านแน่ พันธุ์ที่หมักเอามาหว่านก็กำลังเริ่มออก น้ำก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงแลงห้าโมงแลงพอแล้วแดดจนกว่าแดดจะอ่อน น้ำเบิดหรือเปล่าวะ ต้องได้ปิดโซลาร์เซลล์แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าน้ำลดหมด เป็นน้ำขนาดเจาะเจาะไกลกันปานใดน้ำยังแบบ น้ำยังเอ ถือสายเดียวกัน น้องจ้าสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตาม น้ำกะสีใสแห้งพรเป็นน้ำอันนี้เนาะ เป็นน้ำเอวาดาล และไก่กลางตอนเราสูบน้ำออกแล้วนะ เรากับปะให้พื้นดินมันแห้งก่อนสี่หามื้อเราจะได้เอาน้ำลง พอมันแห้งมันเป็นดินแข็งๆนี่คือนางเหยียบที่เราแข็งนะ แล้วก็มันเป็นแบบว่า เป็นทรายนอนบ่แม่นขี้โคลนมันเป็นขี้ทรายนะ เป็นทรายนอน พื้น มันบ่ค่อยล่มว่าข้างล่างมีแต่ขี้หิน น้ำกระใสคักใสโพดใสโพเพราะว่าเนี่ยเอาเก้าอี้มานั่งหลินอยู่นี่แหละ ชมวิว ชมวิวน้ำไหล น่าจะเดือนหนึ่งพอแหละจังสิเต็มพี่น้อง น่าจะประมาณหนึ่งเดือนถึงจะเต็มสระ อันนี้สามมือฮะก็ได้ซ้ำนี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบถึงยี่สิบวัน ประมาณหนึ่งเดือน เราจะสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจะขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะ ไปหาหดน้ำไอ้ต้นไม้ก่อน บางมื้อนี่ต้องแบบต้องได้ปิดน้ำโซลาร์เซลล์นะจังได้หดน้ำได้ เพราะว่าที่จริงแบบอืมเจาะน้ำพอล่าให้เจาะห่างกันอยู่เจาะผู้น้ำสางเจาะผู้นี้โซลาร์เซลล์เจาะมุมนี้ กลัวมันถือน้ำสายเดียวกันนะนะถือตาน้ำอันเดียวกันเลยเปิดพร้อมกันบ่ได้ สุดท้ายก็ถือคือเก่าจ้ะแต่ว่าใครแต่น้ำมันแห้งน้ำอยู่นี่แต่เปิดเปิดมือกาบ่อันนี้แต่ว่ายามเฮาหดผักจังซี่เฮาหดยามมื้อแลงเนาะถ้าให้ถ้าให้โซลาร์เซลล์เบิดเบิดแสงแดดก่อนห้าโมงแลงแต่ตอนนี้เฮาก็สี่โมงใกล้สิห้าโมงแล้วแหละเบิดแสงแดดมันก็สิมอนเฮาก็ปิดตัวนี้จักสิหดต้นไม้ พี่น้ำตรงกันนั่นก็สิแห้งปกติแล้วครับเป็นน้ำสายเดียวกันที่มันเป็นท่อใหญ่มันดึงมาพี่เบิด ขนาดเจาะไกลกันยังถือน้ำสายเดียวกัน โอเคกราบพี่น้องค่ะสวัสดีเด้อจ้าสวัสดีค่ะ